ที่พาผมได้เรียนรู้เรื่องกับบริหารทรัพยากรมนุษย์แนวใหม่ครับ เราก็ทำเรื่องที่ท้าทายกับ Gen Y มากขึ้น เรียนรู้เขาเข้าใจเขาจับจุดเขา เราก็ลองไปทำเวิร์กช็อปดู กำหนดสถานการณ์ที่มาสักเรื่องหนึ่ง แล้วความคิดเชิงลบเชิงวันนั้นเป็นเรื่องอะไรครับ
บ่ายโมงเจ็ด
เป็นชื่อยังไง
และสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรถ้าเราหาสาเหตุเจอเราก็จะแก้
อันนี้ลุงได้เซ็นไหม
ปัญหานั้นได้เร็วขึ้น ถ้าสาเหตุที่เราค้นพบเนี่ยเป็น
แล้วลุงไม่ได้ทำโอเลย
ไม่รู้ว่าวางที่โต๊ะ
สาเหตุที่แท้จริง ก็จะลดเวลาในการแก้สาเหตุที่ไม่ถูกต้อง
ถ้าคนทำโออะต้องพักเบรกตอน5 โมงแต่ถ้าไม่ทำอ่ะก็จะยิงยาวยันหก
แล้วเราก็ใช้ทฤษฎีจับถูกครับมา
แล้วให้ผมทำ
มองเขาในแง่มุมดีๆ
24 ปีแล้ว
มองเขาในด้านดี พอเราแก้โจทย์ตรงนี้สองสามข้อได้เรียบร้อยเราก็จะได้
ทำก็ไม่เคยได้ เลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่เลิก
วิธีการแบบใหม่
เงินเดือนสูงไหม
ที่จะไป ปฏิบัติกับเขาต่อ
เคยทำไปก่อนเทสแม่พิมพ์
เดี๋ยวมาฝึกฝนกันนะ
แล้วก็ไปดูงานที่ไอ้
เป็นการประยุกต์ใช้
เป้าไปทำไปคอมพาวที่
เพราะว่าถ้าเราฝึกฝนตั้งแต่วันนี้จนถึงเย็นเนี่ย
กลับมาตีสอง ทำงานต่อ
พอไปเจอของจริง ตั้งแต่คืนนี้หรือวันต่อไป เราก็จะรู้สึกว่าเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา
ไปญี่ปุ่นไง ญี่ปุ่นก็ไปที่ผมเป็นทีวี
เป็นเรื่องของการ ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นชำนาญขึ้น เห็นไหม โอเคเนาะไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะ เป็นการฝึกฝนนะกลุ่มนี้พอได้นะ ตบมือให้กลุ่มแรก
เอารจนา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์พูดคุยได้ครับ
รจนายืนข้างหน้าเลยแล้วเห็นตัวด้วยไหม
ข้างหน้าเหรอคะ
ข้างหน้าเลย
แต่เรื่องหน้าเราคือที่เขา เราเงยดี
อันนี้ก็จะพูดถึงจากประสบการณ์จริงเลยนะคะขอ ชื่อของพนักงานกันค่ะชื่อน้องเชอรี่ค่ะ
เชอรี่
เชอรี่เข้ามาทำงานนี่คือจะพูดรวมๆเลยนะคะ
คุยกับผมเนี่ย
ก็คือน้องเชอรี่เข้ามางานวันแรกนะคะทำงานแบบโอเคแบบไม่ได้โอเคค่ะจากการพูดคุยทักษะ เคดีมากเลยแล้วน้องเห็นความแบบชัดเจนของน้องล่ะก็พาน้องเข้าไปทำงานอยู่ในรายหนึ่งพอน้องทำได้แบบวันสองวันอ่ะมันไม่ตรงกับที่น้องพูดอ่ะมันไม่แบบไม่ได้ดั่งใจเราอ่ะคือไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ตามเป้าหมายขอออกโอบ่อย เป็นลาป่วยลากิจ แล้วน้องก็บอกว่าหนูไม่ถนัดอ่ะหนูไม่ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังจะไปฝืนก็คือคนอื่นเขายังทำได้ไงเราก็ต้องทำได้เก็บผลน้องมาสักประมาณ 3-4 วันละงานแล้วก็ไม่สำเร็จละก็เลยมองเห็นแววน้องจากการที่เป็นคนคล่องแคล่วว่องไว ไปทำงานที่แบบว่ายืนนิ่งๆไม่ได้เราก็เลยมีการโยกย้ายเปลี่ยนหน้าที่ตำแหน่งให้น้องใหม่ไปอยู่รายหนึ่งก็เลยก็จากที่แบบไม่ค่อยชอบน้องละแอบมองดูว่าไป
อืม
ทำงานยังไงวะหัวหมอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอน้องทำงานได้สัก 3-4 วัน ก็เลยเริ่มเข้าไปพูดคุยกับน้องว่าเป็นไงบ้างคะทำงานรายใหม่ทำได้ไหมน้องก็แบบพูดออกมาแล้วเราก็ดูจากการกระทำของน้องเนาะน้องทำงานได้รวดเร็วได้ตามแผน ก็เลยน้องก็บอกว่าที่แบบนี้แหละที่หนูชอบที่หนูต้องการ เราก็ตามทำไปเรื่อยๆก็พอมีน้องใหม่ที่เข้ามาอยู่กับน้องคนนี้แบบคนที่เราไม่เคยชอบอ่ะ แต่เขาสามารถถ่ายทอดต่อน้องคนนั้นเหมือนเป็นตัวแทนของเราได้คือเหมือนเราปล่อยได้ ประมาณนี้เราก็เลยทำให้เราแบบคิดกับเขาในแบบแง่บวก เราไปเปลี่ยนงานให้เขาคือเราจับหลักเขาให้ถูกต้องว่าเขาเหมาะกับงานนี้ แล้วก็วัดผลด้วยจากแผนของเราแล้วก็งานจริงๆจบแล้วค่ะ
จบแล้วโอเคก็ปรบมือดิ
ครับ ระหว่างจากได้ยินคำสองคำที่ดีๆเนาะ ตอนแรกก็รู้สึกดีจากการพูดคุย แต่เวลาลงมือปั๊บก็อาจจะแตกต่างไป แต่อะไรก็ตามเราก็ใช้การมองแง่ดีของน้องต่อ ก็พบว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง อาจจะทำให้น้องถนัดกว่า แต่ก็พบว่าน้องทำได้ดี ฉะนั้นถ้าเรายังคงคิดลบอยู่ก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาตบมือให้เพื่อน
ของกลุ่มเรานะคะ ก็คือมองในภาพกว้างค่ะไม่ได้มอง ที่บุคแรกที่เขียนติดต่อวายเป็นยังไงนะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่ดีเลยเราก็เลยมองเขาว่าเป็นในแง่ลบก็คือสอนไปแล้วไม่ทำให้ทำแบบนี้แต่ทำอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นความคิดติดด้านลบ ที่คิดขึ้นมานะคะแล้วก็สาเหตุที่เกิดความรู้สึกแบบนี้เพราะ การที่เขาไม่ทำตามที่เราแจ้งไว้ มันก็เลยทำให้เราคิดว่า ทำไมเขาถึงไม่ทำตามที่เราอยากให้เป็นเลย แล้วก็ข้อ3นะคะที่ จับถูกก็คือใช้ ข้อที่เขียนว่าการกล้าแสดงออกความมั่นใจสูงแล้วก็ชอบมีความคิดที่ดีเสมอคิดว่าเด็กเจนใหม่ค่ะมันน่าจะมีความคิดความสามารถที่การ มีความกล้าแสดงออกมากในทุกๆคนถ้าเกิดเราดึงศักยภาพตรงนี้มาได้หรือจับถูกทาง เขาก็น่าจะเก่ง สำหรับเรา แล้วก็ข้อ4ก็คือ เรื่องปฏิบัติใช่ไหมคะเราเชื่อว่าความสามารถศักยภาพที่เด็ก Gen Y มี ถ้าเขาฝึกฝนน่ะเขาจะโชว์ตรงนี้ได้เก่งมาก สำหรับเราอะค่ะ ก็เลยเชื่อในตรงนี้
เรื่องธรรมชาติเนาะ งั้นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เราก็จะรู้สึกไม่ดี งั้นถ้าเราเรียนรู้ได้เร็วเราตระหนักรู้ในตัวเองเราก็เปลี่ยนแปลงได้เร็ว เราเปลี่ยนแปลงได้เร็วปุ๊บเราก็เอา สิ่งที่เรารู้จากประสบการณ์เราหรือจากทฤษฎีก็ได้ การทฤษฎีมีข้อดีครับ ทำให้เราไม่ต้องไปนั่งจับ เราจำแต่หลักการว่าอ๋อในหลักการมันมีเรื่องนี้อยู่นะ พอเจอเหตุการณ์ใหม่ๆปุ๊บเราก็เปิดมาดูหลักการ เพราะหลักการนี้ไปใช้ได้หลักการนี้ไปใช้ได้ ก็ไม่ต้องไปนั่งจำ ถ้าเราหลักการไปบ่อยๆบ่อยๆก็เป็นการฝึกฝน
ไม่ถ่ายรูปบ้างอ่ะ
ก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราไม่ต้องมาเปิดถึง
นี่ไม่ถ่ายรูปเก็บไว้บ้างเหรอ
แต่ถ้าเรายังไม่ชำนาญยังไม่เก่งก็เปิดดูได้
ถ่ายเต็มเลย ถ่ายเก็บไว้เต็มเลย
อันเนี้ยชุดเนี้ย
ยังเลยเดี๋ยวก่อน
ถูกไหมฮะเพราะทุกวันนี้เรื่องเราเยอะมาก
สา
เยอะมากแล้ว และหลักการไหนดีมีไฮไลท์ก็ไฮไลท์ไว้ หลักการไหนดีมีปากกาแดงก็วงไว้ อ๋ออันนี้เราไปใช้ดู ฝึกข้อแรกสำเร็จเอาข้อต่อไปลงที่ฝึกต่อ ดีไหมไม่ต้องไปฝึกทุกข้อนะ ทุกวันนี้ก็ยุ่งพอละ เพียงแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนในหลักการดีๆ จะทำให้เราได้ประโยชน์หรือไม่แค่นั้นเองครับ ก็เป็นการตั้งเป้าหมาย ถ้าเริ่มทำก็กลับไปดูนะเป้าหมายมัวละ แต่ได้ประโยชน์อยู่ไหมได้ประโยชน์เป้าหมายก็จะชัดขึ้น ตบมือให้เพื่อนอีกทีนะ